ต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ห้าถามว่าเด็กอายุเจ็ดปีมีอาการตาแห้ง เยื่อบุตาซีด มองไม่เห็นในเวลากลางคืน ทำให้หกล้มบ่อย บ่อยครั้งนะคะ ควรแนะนำอาหารตามข้อใด กอไก่บอกว่าแกงจืดผักกาดหอมยัดไส้ แล้วก็ไข่เจียวกุ้งสับโยเกิร์ต หิวข้าวเลยเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าว <laughs> ขอไข่นะคะ บอกว่าไข่ตุ๋น แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ นมถั่วเหลืองนะคะ คอควายนะคะ บอกว่า ผัดผักบุ้ง ฟักทองผัดไข่ มะละกอสุก แล้วก็งองูนะคะ บอกว่า ข้าวผัดไข่ แกงจืดเต้าหู้ แล้วก็มีนมข้าวโพดนะคะ ข้อนี้ตอบอะไรดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็สำหรับใครนะคะที่อยากติดตามพี่บิวตี้สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา biwtynurse แล้วก็มี YouTube ไอ จี TikTok Twitter นะคะ ชื่อว่า Biwty underscore Nurse ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Biwty ด้วยนะคะ อ่ะข้อนี้ไม่ยากนะคะ ก็ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าเด็กอายุเจ็ดปีนะคะ มีอาการก็คือ ตาแห้ง เยื่อบุตาซีดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมองไม่เห็นในเวลากลางคืนนะคะ ทำให้หกล้มบ่อยนะคะ แสดงว่าวิตามินที่ขาดนะคะ ก็คือวิตามิน A เนาะ A ตาชา B ดีดู เคยท่องใช่ไหมเออแล้วเราก็ต้องมาดูอีกว่าอาหารอะไรคะพี่บิวตี้ที่มันมีวิตามิน A นะคะ ก็ ปกติแล้วนะคะอ่าวิตามิน A นะคะ มันจะอยู่ในผัก อ่าหรือว่าอ่าสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสารนะคะ ที่เป็นสารสีเนาะ ก็คือจะมีสี อ่าผักหรือว่าผักอะค่ะ ส่วนใหญ่เป็นผักเนาะ ที่มีสีพวกสีเหลือง สีส้มนะคะ ก็จะมีพวกฟักทองนะคะ แล้วก็ที่บำรุงสายตาอีกก็จะมีพวกผักบุ้งเนาะ ซึ่งอ่ะอาหารที่ควรเลือกนะคะ ก็คือคอควายนะคะ ก็มีผัดผักบุ้ง ฟักทองนะคะ แล้วก็อ่าฟักทอง ฟักทองผัดไข่ แล้วก็มะละกอสุกนะคะ หลายคนสงสัยว่าพี่บิวตี้คะ มะละกอเนี่ย หลายคนสงสัยนะคะว่ามะละกอเนี่ยมันช่วยบำรุงสายตาด้วยเหรอคะพี่บิวตี้คือปกติแล้วนะคะมะละกอเนี่ยจะ อุดมไปด้วยวิตามิน เอ นะคะซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะคะต่อการทำงานของจอประสาทตานะคะแล้วก็เกี่ยวกับการมองเห็นเนาะโดยเฉพาะการมองเห็นในตอนกลางคืนนะคะอีกทั้งในมะละกอนะคะยังมีเกี่ยวกับพวก เบต้าแคโรทีนนะคะซึ่ง ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ ที่เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ นะคะเขาก็จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับการมองเห็นเนาะอย่างที่บอกเลยนะคะ